เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีและโมเดลธุรกิจใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งกำลังเปลี่ยนวิถีชีวิต การทำงาน และการลงทุนของเราอย่างรวดเร็วเช่นกัน นี่คือยุคของข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ซึ่งชุมชนสามารถใช้อิทธิพลของตลาดมาจัดการได้มากกว่า Wall Street ตามที่เห็นในเรื่องราวของ GameStop นี่คือยุคที่เทคโนโลยีบล็อกเชน Blockchain Technology และสัญญาอัจฉริยะ Smart Contract จะเข้ามาขับเคลื่อน ทำให้ไม่รวมเป็นศูนย์เดียว เปลี่ยนแปลงระบบการเงินในปัจจุบัน โดยมีธนาคารดิจิทัลก้าวขึ้นมาแข่งขันกับสถาบันการเงินแบบเดิม ในยุคของการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและการหยุดชะงักด้วยเทคโนโลยีนี้ เราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data และพลังชุมชนเพื่อคว้าโอกาส เพื่อสร้างรายได้และสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไร ขอแนะนำ ELLUFA ผู้ริเริ่มบล็อกเชนที่ใช้ประโยชน์จากสัญญาอัจฉริยะ ข้อมูลขนาดใหญ่และเศรษฐกิจที่ร่วมมือกันสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและตื่นตัว ผนึกกำลังพร้อมสนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืน และการพัฒนาระบบนิเวศที่ครอบคลุม ELLUFA ใช้โมเดลธุรกิจนวัตกรรมใหม่เพื่อสร้างชุมชนผู้บุกเบิก เพื่อใช้ประโยชน์จากพลังของข้อมูลขนาดใหญ่ ใช้ประโยชน์จากโอกาสและสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ถือผลประโยชน์ร่วมทั้งหมด เราจะพัฒนาระบบนิเวศที่ครอบคลุมและยั่งยืนด้วยตนเองจากข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและโปร่งใส เราใช้สัญญาอัจฉริยะบนบล็อกเชนเพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจแบบกระจายอำนาจจากจุดศูนย์กลางอย่างแท้จริง ระบบนิเวศนี้จะมีฐานข้อมูลขนาดใหญ่นับล้านที่มั่นคงแข็งแรง สร้างความมั่นใจในอุปทานและอุปสงค์อยู่เสมอ เพื่อทำให้เกิดกิจกรรมการซื้อขายอย่างต่อเนื่อง ในแพลตฟอร์มปฏิวัติของ ELLUFA หรือ ELLUChain ELLUChain สามารถเชื่อมต่อผู้ค้าและผู้บริโภคทั่วโลก ผ่านระบบสมาชิกนวัตกรรมใหม่เพื่อมั่นใจถึงความยั่งยืน การเติบโตแบบออร์แกนิกที่ให้ได้รับผลประโยชน์กับทุกฝ่ายแก่ผู้บริโภค ที่ต้องการเลือกผลิตภัณฑ์และบริการมากขึ้น ผู้ค้าที่เข้าถึงฐานข้อมูลผู้บริโภคทั่วโลกที่กำลังเติบโต และ ELLUChain ซึ่งได้รับประโยชน์จากคุณค่าที่สร้างจากการเติบโตของฐานข้อมูลผู้บริโภคและผู้ค้า กิจกรรมภายในชุมชน ELLUFA จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ อี แอล เอฟ ที อย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกันยังสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ถือ อี แอล เอฟ ที เช่นกัน นอกจากนี้โปรแกรมพันธมิตรเพื่อสร้างรายรับกลับมาอย่างสม่ำเสมอ Passive Income Solution พี ไอ เอส ของ ELLUFA ยังช่วยทำให้ ELLUFA สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้น รวมถึงทำให้ผู้ถือผลประโยชน์ร่วมกันได้รับผลตอบแทนจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น ภายในระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งสร้างข้อมูลขนาดใหญ่ไปพร้อมๆกัน สิ่งนี้จะช่วยให้เราตระหนักถึงศักยภาพของข้อมูลขนาดใหญ่เป็นอย่างมาก ในการสร้างระบบนิเวศที่ครอบคลุม มีความยั่งยืนและต่อเนื่องด้วยตัวเอง ซึ่งช่วยให้ผู้ถือผลประโยชน์ร่วมกันต่างได้รับผลตอบแทนในขณะที่สร้างมูลค่า ทำให้ทุกท่านเป็นผู้ชนะ ในขณะที่สมาชิกที่มีอยู่ยังคงมีส่วนร่วมในการเติบโตและพัฒนาระบบนิเวศ มีสมาชิกใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดวงจรการเติบโต การพัฒนา และการสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ELLUFA Portal ของคุณสู่ความเป็นไปได้อย่างไร้ขีดจำกัด